สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel เนาะค่ะมื้อนี้แอดก็เดินทางมาติดตามตัวเลขนำคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณตาเลี้ยงงัวได้ยินว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเพิ่นได้ เนื้อค่ะท่านผู้ชมเนื้อ เต็มพระถาดอยู่ว่าไปซื้อเนื้องัวเนาะค่ะท่านผู้ชม มาเทใส่พระถาดเต็มพระถาดอยู่ก้อยกินเอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหวค่ะท่านผู้ชม เฮาก็สิไปติดตามตัวเลขนำคุณตาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านของคุณตาเลี้ยงงัวล่ะค่ะท่านผู้ชม สิได้เลขตัวใดดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
เลี้ยงงัวเนาะครับผมเนาะกราบสวัสดีครับกราบสัวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ะ
ไปจังไหนน้อยอีกนอน
ไว้มาถามเบิ่งตัวนอกตัวเลขปล่อยไปแล้วก็สิมาถามเบิ่งกันตัวว่าก็จังว่าสิเสี่ยงเลขวันพระ มื้อคืนนี่วันพระแม่นบ่
เสียงอยู่ เสียงอยู่เสียงอยู่
เสี่ยงอยู่บ่ลุง
เสียงตัวนอก
เสี่ยงตัวไหนครับผมเสี่ยง
ของคนใจจดใจจ่ออยู่
เสี่ยงเลขตัวไหน
เสียงเด้ หนึ่งหาสาม
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งหาสามกับ
ฝันดีบ่ลุงบัดนี้
อ้าวมัน เป็นฐานสงสัยอยู่เว้ย
เป็นเป็นจังไดครับเอาบ่ให้ฟังเนี่ยคือว่าสารสงสัย
ฐานสงสัยมันก็ฝันไป พุ่นแล้วเลยไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดไห้อยู่ ขี้ตมพุ่นที่
เป็น
ลงไปไปเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าไปซะแล้ว
เอาเป็นหยังคือว่าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
จักแล้วจูงกล้วยลงไปสิไปไถไห้ไถหน้าอยู่
ครับ
บาดเทื่อนี่ คันนี้กล้วยเขาน่ะนะกล้วยกล้วยเขาหลุดมา
ครับผม
บ่มันกล้วยเจ้าของเลย
ครับ
ก็ก็จูงกล้วยไปอยู่แต่ว่าลงไปแล้ว สิไปไถหน้าขาดหน้าไปเห็นกล้วยผูกอยู่ของ เกี่ยวต้นไม้จังอยู่นะ
อืม
ห้วยกล้วยจังไหนนี่มันคือมามาของต้นไม้ต้นดอกมัน บ่แม่นมันสิตายแล้วบ่ว่า
ครับผม
ก็ไปเบิ่งด้วย ห้วย ก็เกี่ยวต้นไม้ต้นก็เลย ไปเอามีดไปตัด เชือกมันออกมาจูงออกมา
ถ้าสั่นก็แม่นตายคัก
ตายครับ
อืมกันบ่มาพ้อนี่
แม่นแต่มันบ่ตายเว้ยตัวไปเห็นก่อน
ครับ
ถ้ามันตายนี่เด็กตัวนั้นคือสิแม่นคักแล้วหนึ่ง
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามคือว่าตัวนี้มันบ่ตายมันเป็นฐานสงสัยอยู่ในเสียงอยู่เลย
เอามันเป็นจังไดบัดนี้ฝันว่าจังไดอีกบัดนี้
มานี่ก็เลย เอามีดไปตัดเชือกข้วยออก
ครับ
ตัวก็เลยเอามาผูกไว้ตัวก็เลยผูกแล้วผูกข้วยนั่น ก็เลยขึ้นมานั่งอยู่เทิงเถียง ขึ้นมานั่งอยู่เทิงเถียงเหิงตึก เห็นคนย่าง จุกชุกจุกชุกจุกชุกมา สองคน
อืมเพิ่นมาหยังล่ะลุง
มาที่มาหอดใกล้ ไปจังไหนล่ะตัวเลยว่ะ
ครับ
ตานี่อยู่ทั้งเถียงพุ่นล่ะ
ครับผม
เห็นกล้วยบ่
ว้ายบ่แม่นควายตัวตัดหนึ่งหั่นบ่
นั่นล่ะนั่นเขาเขาสิถามหากล้วยตัวนั้นน่ะคือชอบเมือง้
<laughs> โอ เขามานำควายเขาเจ้า
แม่น
อืม
เห็นกล้วยบ่ว่าซั่น
ครับ
เห็นอยู่แล้วว่ามันของอยู่นี่ตาก็ได้เลยเอามีดไปตัดเสือกมันมาผูกไว้นั่นเด้กล้วยเจ้า
อืม
ทั้งตาว่า
ครับ
ใช่ล่ะคุณเด้โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อมันว่า
เพิ่นว่า
เออว่าที่ต้นงัวที่ต้นกล้วยนะจังว่าไปปลดออกมาตัวเรว่านะ
ครับ
ว่านี่สิได้เอาเมื่อแล้วมันว่า
ครับผม
ห้อยเอาเมื่อบ่ได้หรอกมันต้องมีค่าจ้างรางวัลในว่าในในแม่เว้ยทางตาว่าเออ
<laughs>
ดีที่คนไปปลดให้แก
อาศัยแม่นตายได้แม่นบ่
คันสั่นมันตายได้
อื
ทางพ่อใหญ่ว่า
มครับผม
เออแล้วสิให้ยี่หรอกมันว่าซั่นสิเอาเท่าไหร่เดี๋ยวเราว่า
ครับ
เจ้าของขวด
ครับ
จักแล้วแล้วแต่แล้วแต่สิให้แหละตัวเงินก็ได้อ่ะเอาสติล่ะเจ็ดพันแล้วว่าหัวตัวดีใจบอกไงเด้อว่าได้เงินเงินเจ็ดพันอยู่ซื่อ
โอ้ ไปซื้อง่วยงัวตัวหนึ่งพราคาถูกเวลาปล่อยงัวได้บัดนี้ได้ได้รักได้บักหลายได้เนาะลูกเนาะ
ๆได้บักหลายเลยเจ็ดพัน
อ
อาหารดอกเจ็ดืพันแล้วว่า
ม เออ
บาทนี่ตาได้มาคิดคำนวณจนว่าว่าเด็กตัวนี้บ่มันคิดใช้กับเด็กตัวเก่าน่ะนะ
เจ็ดพัน
เออ
เจ็ดพันนี่มันก็เป็น
มันสิเป็นตัวอะไรเนาะ
ศูนย์ศูนย์นี่ออกยากได้ตาลุงศูนย์ศูนย์นี่ออกยากได้เจ็ดพันก็สิเป็นได้แค่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเท่านั้นได้
เออเฮาก็ดึงตัวนี้แหละมา
เพราะว่าคันเป็นเจ็ดพันมันก็จะมีเจ็ดศูนย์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 เนาะครับแม่นบ่ท่านผู้ชม
เฮาเอาจังซี่เป็นได้แปลพ่อใหญ่ความคิดเพิ่นว่า
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์เลขหาบเอองามอยู่เด้
แม่นเอาเลขสามตัว เอาศูนย์เจ็ดศูนย์จังซี่นะ
แม่นอยู่คันพอได้ประมาณสามตัวตัดเล่นก็แค่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดคือเก่า
เออฮะตัดเปลี่ยนตาก็สิซื้ออยู่ได้เพราะว่าตามัก
แม่นบ่ครับ อื
ตามักเลขตัวนี้
ม
เพราะว่าได้เลขช่วงตัวก่อนนั่นตาก็เลยเอาไปฝันอยู่ไปไปไปเสี่ยงมัน
ไปเสี่ยง
มันบ่บ่ฝัน
ฝันไปแนวนี้
ฝันตรงนี้นี่แถมบานนี่ก็เลยเขาเอาเงินให้เขาก็เอาข้วยเมื่อแม่น
ครับ
ตอนนี้ตัวเพิ่นหิวเขาขึ้นมาแต่หน้า
อืม
ขึ้นมามามาเหือนแต่พร้อมแล้วก็สู้สู้ไปซื้อเนื้อมาให้กูในเว้ยตัวกูหิวเขานี่เออกูสิเอามาเฮ็ดกินนี่กูหิวเขากูมาแต่หน้า
อืม
บาดนี้ ลูกมันก็เลยไปซื้อเนื้อมา ซื้อมาซื้อมาจังได๋สมาซื้อมาหลาย
เป็นกระตาคุณบอกผู้ว่าหลายคักเด้
ก็ก็บ่ปานนั้นหลายอยู่นะ บาดนี้เขาเทออกใส่ถุง เอาผ้าขาวมาใส่รถ
เต็มจุพุ่น
เต็มอาญะอยู่
โอ้ย
บาดนี้ข่อยมาคิดเบิ่งว่า มันแม่นบัดนี้นี่เด็กตัว เด็กตัวที่เขาเอาให้ เจ็ดพัน
คือเด้ลุง
ข่อยคิดว่าได้
คือคือคือ
คันบ่เข้าก็อย่าว่ากันคือว่ามันมัน มันได้กินเนื้อกินซีนนั่นนะ
อืม
แต่ว่าตัวก่อนนั่นมันมันมันบ่ฝันว่าได้กินเนื้อกิน กินไข่จัง
มันก็บ่จักแล้ว มันก็เสื่องเมื่อคืนนี่เด้ก็ฝันว่าได้กินอยู่นั่นเด้
เออเออเออนั่นล่ะหรือมันสิเข้าอยู่บ่ข่อยอยู่ความในใจข่อยก็คนมักตัวนี้แหล้ว
มักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่แม่นบ่
แม่น เออศูนย์เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดศูนย์นี่นะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะคันตัดเลนเนาะ
เออ มาก็บ่ได้แล้วว่าตัวมันหิวข้าวบ่โลกพวกความ ห่วย ใช้แล้วก็พริกมาตัวถามหาว่าพริกมาแล้วก็
ครับ
ปาดใหญ่เลยว่าปาดตอนบักใหญ่
จุเลยบ่
โอ้ยก็คนกินดิกินเต็มซบเต็มปากเลย
โอ้ยเลือดแดงจึ่งครึ่งเลยแม่นบ่
กินดิบๆนั่นบ่คะ
กินจำจุนี่นะ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งตานี่ก็บ่เคยกินดิบบ่ค่อยกินดิบแต่มาคือได้กินกระดอกกระดิบ
แม่นบ่ตา โอ้ความความเป็นจริงนี่ตานี่สิบ่บ่บ่กินดิบ
ตาบ่กินดิบบ่
แต่ว่าในความฝันนั่นหิวข้าวแห้งจุเรื่อยแม่นบ่
มันได้กิน จุเลยแล้วจังว่า
โอ้สดๆเลยครับท่านผู้ชม แสดงว่า
มันอ้ามันแม่นน่ะ
เลขตานี่
นี่คือคือจุแม่นน่ะกูว่าอยู่
มันมีสองชุดเด้ครับท่านผู้ชม สองชุดศูนย์เจ็ดศูนย์ ฝันมันบาดเมื่อคืนนี่ที่ไปปล่อยงัวเขาเจ้าเขาเจ้าให้เป็นสินน้ำใจ แต่ว่าก็ถือว่าให้หลายอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่ามันจะเป็นตัวเลขที่มันจะออกก็ได้ เพราะว่าตามจริงคนเฮาคันให้สินน้ำใจก็จะบ่ให้หลายปานนั้น แต่ว่าอันนี้มันมาหลายคล้ายๆว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภจังซี่นะ มันจะมีศูนย์เจ็ดศูนย์กับ หนึ่งห้าสามแล้วก็สองห้าเลขของตางวดที่ผ่านมาเนาะที่บอกคลิปแรกเนาะตาเนาะ
แม่น แม่น
บอกคลิปแรกเป็นหนึ่งห้าสามแม่นบ่ครับ
หนึ่งห้าสามสองห้า
อืมหนึ่งห้าสามกับสองห้าครับผม
เออหนึ่งห้าสามกับสองห้า
อืม แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขคือกัน
เป็นตัวเลขแต่ว่าตัวนี้มันเท่าเลย
ศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้กินน้ำ
ได้กินเนื้อ
แต่ว่าก็บ่มั่นใจคือกัน แต่ลุงเรามักตาเราจะมักศูนย์เจ็ดศูนย์แต่พอเที่ยงกะว่าจะถิ่มเด้อครับหนึ่งห้าสามเพราะว่า
เออ
ตาเราเสื่องแล้วเราก็มาฝันว่าได้กินเนื้อกินไข่มีคนเอาสิ่งเอาของเอาเงินมาให้ มันก็บ่แน่อาจจะเป็นหนึ่งห้าสามก็ได้เอาก็ร่องกันไว้นำครับท่านผู้ชมเพราะว่า
เออ
ตามจริงคันพอเที่ยงคิดว่านะถ้าเอาตัวเลขมาเสี่ยงปั๊บฝันว่าได้อยากได้กินเอาสิ่งได้สิ่งได้ของนี่พอเที่ยงก็มั่นใจเลขตัวนั้นอยู่เด้ แต่ว่าตาเราผันมักเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์ <laughs> เนาะตาเนาะ
นี่ล่ะเออสงสัยตัวนี้ตาก็มักตัวนี้ได้
เออ
มักอยู่
เอาไว้จังไหนบัดนี้คิดอิ่มแล้วไปไสบัดนี้
มัน กินมันก็กินแต่มักแล้วเว้ยบาดนี้กินเบิดบักหลายนี่
ครับ
เนื้อก็ยังติดอยู่
อืม
อ้าวกูสิเฮ็ดจังได๋ เสียจะได้นอคือสิเหลือหลายตัวเลยว่า เอาไปให้พ่อลูกแน่ ตัวเลยว่า
แบ่ง แบ่งให้คนอื่นพร้อม
แบ่งให้ลูกเด้เอาไปให้พ่อลูกเลยนี่ที่นี่ ก็เลยว่าก็เลย ยุบใส่ถ้วยก็ไล่บักหลายเลย
อืม
ก็เลยแบ่งพี่แบ่งน้องกินอยู่ บาดนี้ตัวก็เลยว่า หัวเมื่อเลยบาดนี้ก็เลยว่ากูฝันจังแน่นอน เด็กต้องบอกไป อ่าหนึ่งหาสามเหมือนมันสิแม่นบ่ฝันว่าได้กินน่ะกินไผล่ะกว่าเขาคือว่า
แต่ว่าเอาให้ผมถามเนี่ย คันส่วนตัวของตานี่หนึ่งห้าสามกับศูนย์เจ็ดศูนย์สิมักชุดใดหลายกว่ากัน
ตานี่ อยากมักศูนย์เจ็ดศูนย์เว้ย
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์มั่นใจอยู่เลยแต่ว่าจักมันสิแม่นหรือบ่แม่นบ่ล่ะ
อันนั้นก็เป็นความฝันให้แค่เป็นแนวทางเนาะลุงเนาะ
เออเป็นความฝัน แม่น
ให้แค่เป็นแนวทางครับคันโอ้ยคันตาเราหูจักเราก็ขายให้ขายหน้า
แม่น
ทุ่มใส่ไปอยู่ตึกเก่าสั้นพู้นแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามันเป็นความฝันก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชม ตาเพิ่นมีความฝันก็อยากมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ฟังเพราะว่าตัวเลขเพิ่นให้งวดบ่แม่นงวดก่อนครับคลิปก่อนก็คือหนึ่งห้าสามกับสองห้า แต่ว่างวดนี้ฝันว่าได้กินเนื้อกินไขฝันว่ามีคนเอาเงินเป็นสินน้ำใจรางวัลให้เงิน เจ็ดพัน บาทที่ปล่อยกล้วยปล่อยง่วยเขาเจ้าเพราะว่าคันตาบ่ไปเจอนี่ตายครับกล้วยงัวตัวนั้น ที่พันอยู่กับเสือกกับตะพันกันอยู่กับต้นไม้เนาะ เอาลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมไผมาก็ลองจัดเบิ่งเนาะเนาะตาเนาะ
เออลองลองเบิ่ง
แต่ว่าส่วนตัวของตาเราจะมักศูนย์เจ็ดศูนย์หลายกว่าหนึ่งห้าสามครับท่านผู้ชมไผมาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งพอเที่ยงก็เห็นว่าตาเพิ่นมีความฝันมีแนวทางแบ่งปันให้พี่น้องก็เลยมาถ่ายทอดเพื่อไปแบ่งปันให้
ทุก เออ
เอฟ ซี หลายๆท่านได้เบิ่งได้ชมกัน บ่แน่เด้ครับ พอเที่ยงก็มั่นใจว่าตรงมีจักชุดล่ะเลขของตาระหว่างตัวเสี่ยงก็คือหนึ่งห้าสาม สองห้ากับตัวใหม่ที่เพิ่นให้สินรางวัลศูนย์เจ็ดศูนย์ เอาละครับท่านผู้ชมเนาะอ่าตัวเลขก็จะมีประมาณนี้ครับบ่หลายดอกครับท่านผู้ชมเพิ่มมาอีกแค่ชุดเดียวบ่หลายก็น่าลงทุนอยู่ครับมันตัวเลขบ่หลายแต่ว่าก่อนเฮาจะไปเบิ่งตัวเลขกับแม่มิ่งของเฮาก็ ขอขอบคุณคุณลุงคุณตาครับผมคุณ
ครั
ขอบคุณ
ตาเลี้ยง
บครับครับ
ค่ะ
งัวเนาะ
ครับครับครับ
พ่อใหญ่เลี้ยงงัว
อ่าก็อุตส่าห์เพิ่นไปเลี้ยงงัวอยู่ตรงหน้าก็เอื้อนมาครับท่านผู้ชมอยากฮู้จักเพราะว่าเพิ่นว่าสิเสี่ยงเลขวันพระว่าซั่นก็ฟ้าวมาไปเอื้อนมาครับท่านผู้ชมเพื่ออยากให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะไปครับไปเบิ่งตัวเลขกับแม่มิ่งของเฮาครับผม
สำหรับคลิปนี้เราก็สิมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะหนึ่งห้าสามสองห้าค่ะท่านผู้ชม หนึ่งห้าสามแล้วก็สองห้าเนาะค่ะเนาะเป็นเลขชุดก่อนที่คุณตาเพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะส่วนชุดใหม่ค่ะเพิ่นฝันมื้อคืนคืนวันพระค่ะท่านผู้ชม ศูนย์เจ็ดศูนย์ ค่ะ แล้วก็ ศูนย์เจ็ด เนาะค่ะ ซื้อตัดหน้าตัดหลังค่ะท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ